โอ้ ฮอดวัดแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง วัดอรุณ โอ้ อยากมานานแล้ววัดนี่ มันแบบอลังการนะผม <laughs> ພຸ້ນ ວັດ ແບບນັກທ່ອງທ່ຽວຫຼາຍເນາະ ເຂົາມາໃສ່ຊຸດໄທອະ ຊຸດໄທແລ້ວມາຖ່າຍຮູບເດ້. ຄົນຈີນເນາະ ສ່ວນຫຼາຍຄົນຈີນເນາະ ບ່າວເຈມເນາະ ຄົນຈີນຫຼາຍເນາະ. ບ່າວເຈມພາມາເລາະອີກແລ້ວເນາະນີ້. ນີ້ມັນແມ່ນບ່ອນໃດບ່າວເຈມ? ບ່ອນເຮົາຢູ່ນີ້
ตรงนี้คือสะพานตากสิน
สะพานตากสิน
อันนี้เฮาสิไปไส
ບໍ່ຮູ້ນຳແລ້ວ ຕ້ອງເດັກຖິ່ນອີກແລ້ວພາໄປນະ. ໄປໃສລະ?
ເຮົາຊິໄປໃສ? ເຮົາມາເຮັດຫຍັງກັນ?
ໃຫ້ບ່າວເຈມພາໄປເລາະເດີມື້ນີ້ ເດັກຖິ່ນພາໄປເລາະ.
ເພິ່ນຊິພາໄປລ່ອງເຮືອแม่น้ำเจ้าพระยา ໄປຊົມວິວ ວິວแม่น้ำเจ้าพระยาตอนยามเย็นๆ แต่ว่ามันก็สิได้บรรยากาศแบบในเมือง แต่ว่าอยู่ในริมแม่น้ำ แต่ว่างາມ.
ຈັກວ່າຢູ່ບ່ອນໃດເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ ຈະເລີນແທ້ໃດ ຈະເລີນຫູຈະເລີນຕາ ບ່າວເຈມເພິ່ນພາມານີ້. <laughs> ພຸ້ນ ເບິ່ງແນ່ພຸ້ນ ໂອ້ຍ ແນມໄປທາງໃດກໍມີແຕ່ຕຶກ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພຸ້ນ ພຸ້ນ ຕຶກ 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 ນີ້ກໍຕຶກ แม่น้ำเจ้าพระยาເນາະ ອັນນັ້ນ. ພຸ້ນ ນີ້ກໍວັດ ວັດບໍ່ນີ້ບ່າວເຈມ ວັດຫຍັງ?
ບໍ່ຈັກຄືກັນ.
ຮະ? ວັດຫຍັງນີ້? ບໍ່ຮູ້. <laughs> ໂອ້ ມີແຕ່ຕຶກເນາະພຸ້ນ. ຕອນນີ້ກໍຢູ່ທ່າເຮືອເນາະ ທ່າເຮືອຕາກສິນ ຊິນັ່ງເຮືອໄປໃສ ໄອຄອນສະຫຍາມເນາະ. ເລາະໄປແຕ່ແຖວນີ້ລະ.
ຮະ?
ເລາະ
ຮະ? ເຈົ້າວ່າຫຍັງ?
ກັນນັ່ງເຮືອແລ້ວກໍເລາະລິມນ້ຳໄປນີ້ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ ເລາະລິມນ້ຳໄປ.
ແລະເຮົາກໍຊິ
ໄປວັດອະລຸນ
ໄປວັດ ວັດອະລຸນ ບ່າວເຈມຊິພາໄປ. ຕອນນີ້ກໍຊິນັ່ງເຮືອເນາະ ໄປວັດອະລຸນເດີ. ບ່າວເຈມເພິ່ນພາໄປພຸ້ນ.
ไปไปไป
อ้าวหลังจากหั้นกับบ่าวเจมส์ก็พาไปซื้อตั๋วเรือเนาะ เพื่อที่ข้ามไป ฝั่งพู้นไอคอนสยาม มันอยู่อีกคนละฝั่งเนาะตั๋วนี่ก็40 บาทเนาะคนละ40 บาท อ้าวพอซื้อตั๋วแล้วก็เฮาก็ย่างพากันย่างขึ้นมาสิขึ้นเรือเนาะพ่อแม่พี่น้องไปอีกฝั่งหนึ่งพุ่นแหละทางฝั่งไอคอนพุ่นละโอเค หลังจากขึ้นมาในเรือเนาะกับพ่อแม่พี่น้องโอ้คนนี่ก็หลายคักโอ้ส่วนหลายกับ คนต่างชาติเนาะ <laughs> คนจีนหลายแฮงอีหลีพ่อแม่พี่น้องขึ้นเรือมาได้สักพักเฮาก็สิถ่ายบรรยากาศเนาะ สองฝั่งริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะพ่อแม่พี่น้องโอ้นี่อันนี้บรรยากาศหรือว่าวิวนี่ดีแฮงอีหลีพ่อแม่พี่น้องโอ้ยคักแฮงอีหลีเบิ่งในกล้องนี่คือสิบ่ปานใดเนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าเฮาต้องมาเห็นตัวจริงต้องมาสัมผัสเองเนาะถึงสิได้รู้ว่าโอ้ วิวนี่โอ้ยข้อยอยากสิบอกว่างามแฮงอีหลี
ขี่เรือมาได้สักพักหนึ่งก็บ่พอเท่าใดบ่พอจักนาทีเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ ฮอดไอคอนเฮาก็สิได้เลาะเที่ยวชมบรรยากาศแถวหน้าไอคอนถ่ายบรรยากาศภาพงามๆให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะโอ้มาเด้อมาเด้อมาเด้อมื้อหน้าคันไผอยากมาเนาะ <laughs> มาเด้อเพื่อนๆมาเด้อคันไผอยากมา <laughs> บ่าว Falanh สิพาไปเองดอก <laughs> ฮู้จักทางมาแล้วเนาะบ่ยากดอกรอบหน้านี่มาโลดมาโลด
ตอนนี้ก็ฮอด ข้ามเรือมาเนาะ ไอคอนสยามโอ้บ่าวเจมส์มันพาไป เอา จักสิพาไปไสละมื้อนี้มาฮอดไอคอนสยามแล้ว เลาะแถวนี้ก่อนแล้วก็จังสิ ไปต่อแถวใดก็จังว่ากันพ่อแม่พี่น้องไป หน้าไอคอนเด้อนี่ โอ้เป็นตกแต่งเนาะ งาม อลังการเลย คักอยู่นี่
ข้อยมาถ่ายรูป
เลาะมื้อนี้
หลังจากชมวิวบรรยากาศข้างนอกอันของหน้าห้างไอคอนสยามแล้วเนาะเฮาก็สิเข้ามาทางในเนาะบัดนี้ไปหาเลาะซื้อกาแฟกินแล้ว บ่าวเจมส์เพิ่นอยากกาแฟเพิ่นว่าเพิ่นง่วงนอนแฮงย่างเข้ามาในห้างก็พากันเลาะเบิ่งนั่นเบิ่งนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องก็เบิ่งบรรยากาศเบิ่งคนเบิ่งนั่นเบิ่งนี่เบิ่งเสื้อผงเสื้อผ้านั่นแหละ ทำท่าไปซั่นแหละจับนั่นจับนี่ก็บ่ซื้อดอก <laughs> บ่แม่นหยังดอกที่ย่างเข้ามานี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เป้าหมายหลักๆเป้าหมายแรกๆเฮาก็คือไปซื้อกาแฟกินให้มันตื่นให้มันส่วงแล้วก็จั่งสิพากันไปถ่าย ຫຼັງຈາກຫັ້ນກໍໄດ້ກາແຟມາຄົນລະແກ້ວເນາະ ກັບບ່າວເຈມ ແກ້ວໜຶ່ງກະ ໂອ້ ລາຄາໜັກຢູ່ເດ້ ຢູ່ໃນຫ້າງເນາະພີ່ນ້ອງ ແກ້ວໜຶ່ງ 80 ບາດ. ໂອ້ຍ ກິນກະແຊບ ສົມກັບລາຄາອີ່ຫຼີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ເຂັ້ມຂຸ້ນໄດ້ໃຈຂະໜາດ. ຫຼັງຈາກກິນກາແຟແລ້ວ ເຮົາກໍພາກັນເລາະຢູ່ໃນຫ້າງເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ ນີ້ ມາເຫັນນ້ຳຕົກຢູ່ໃນຫ້າງພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັ່ງແມ່ນມັນງາມແທ້ໆນີ້. ໂອ້ ນີ້ເບິ່ງແດ່ ເບິ່ງແດ່ ເບິ່ງແດ່. ມາເດີເພື່ອນໆ ມາເດີ ມື້ໜ້າຄັນໃຜຢາກມາເນາະ ຊິພາມາດອກ. <laughs> ໂອ້ຍ ນີ້ງາມແຮງອີ່ຫຼີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ມາເດີ ມາ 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 ຄັນໃຜຢາກມາຊິພາມາເດີເພື່ອນໆ ມາ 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 ມາ. <laughs> ຫຼັງຈາກນັ້ນເຮົາກໍຊິອອກມາທາງນອກເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມາເບິ່ງບັນຍາກາດທາງນອກ ຂ້າງນອກນີ້ ຊ່ວງອັນແລງໆ ຊ່ວງອັນ 4 ໂມງເນາະ 4 ໂມງແລງ 5 ໂມງແລງນີ້ ເຂົາຊິເປີດນ້ຳພຸນີ້ ບ່ອນນີ້. ໂອ້ຍ ບັນຍາກາດ
ວິວນີ້ບໍ່ຕ້ອງຫ່ວງພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ ງາມແຮງອີ່ຫຼີ ເບິ່ງໃນກ້ອງອາດຊິບໍ່ປານໃດ ແນະນຳໃຫ້ມາເບິ່ງກັບຕາ ໃຫ້ມາເຫັນກັບຕາເນາະ. ເຮົາກໍຊິເລາະຖ່າຍແຖວໆນີ້ກ່ອນເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຕາມແຖວໆໜ້າໄອຄອນສະຫຍາມນີ້ແຫຼະ ເກັບບັນຍາກາດງາມໆນີ້ ຍາມແລງນີ້. ເນີ້ຍ ເບິ່ງແດ່ພີ່ນ້ອງນີ້ ໂອ້ຍ ນີ້ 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 ງາມ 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 ຄັກ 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 ສະຖານທີ່ທ່ອງທ່ຽວ ມາເດີ ມາເດີ. ນີ້ກໍເປັນອີກມຸມໜຶ່ງເນາະ ທີ່ຂ້ອຍມັກແຮງອີ່ຫຼີນີ້. ໂອ້ຍ ນີ້ ມາຖ່າຍຮູບກັນໄດ້ເດີ ນີ້ບ່ອນນີ້. ໂອ້ຍ ວິວນີ້ງາມແຮງອີ່ຫຼີ. ມາຍ່າງເລາະ ມານັ່ງລົມຊົມວິວແຖວນີ້ກໍໄດ້ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ນັ່ງນີ້ ນັ່ງຢູ່ບ່ອນນີ້ ແລ້ວກໍຖ່າຍຮູບກັນໄປ ແລ້ວກໍເບິ່ງເຮືອອັນຜ່ານໄປຜ່ານມາເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. <laughs> ງາມ ໂອ້ຍ ຢາກຊິບອກວ່າຄັກບ່ອນນີ້. ເນີ້ຍ ມາເບິ່ງເຮືອນີ້ ເຮົາກໍ ເນີ້ຍ ເຮືອຜ່ານໄປຜ່ານມານີ້ ເຮົາກໍໂບກມືໃຫ້ກັນເນາະ ເຮົາກໍບາຍບາຍນີ້ <laughs> ເຂົາກໍບາຍບາຍມານຳເດ້ລະ. ໂອ້ ຄັກ ຄັກ ຄັກ.
ຫຼັງຈາກຫັ້ນເຮົາກໍຊິຂຶ້ນເຮືອເນາະ ບາດນີ້ເຮົາກໍຊິໄປ ເປົ້າໝາຍເຮົາກໍຄືໄປວັດອະລຸນເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ກ່ອນຊິຮອດວັດ ເຮົາກໍຕ້ອງເກັບພາບບັນຍາກາດຢູ່ລິມແມ່ນ້ຳເຈົ້າພະຍານີ້ເນາະ. ນັ່ງເຮືອມາແລ້ວກັບບ່າວເຈມນີ້. ຄັນເພື່ອນໆຊິມາ ຫຼືວ່າໝູ່ຄູ່ຊິມາເນາະ ຂ້ອຍແນະນຳເດີ ໃຫ້ມາຊ່ວງແລງໆເນາະ 4-5 ໂມງນີ້ພໍດີນີ້ ຂຶ້ນເຮືອນີ້. ຄັນເພື່ອນໆມາ ຫຼືວ່າໝູ່ຄູ່ມານີ້ ກໍຂ້ອຍຂໍແນະນຳເດີ <laughs> ກໍຄືໃຫ້ນັ່ງທາງເທິງເນາະ ໃຫ້ນັ່ງອັນເທິງເຮືອ. ເທິງເຮືອກໍຄືຊັ້ນສອງນີ້ເນາະ ດາດຟ້ານີ້ແຫຼະນີ້. ເຮົາກໍຊິໄດ້ພາບບັນຍາກາດແບບນີ້ ນີ້ເຫັນບໍ່? ເຮົາກໍຊິໄດ້ຖ່າຍ ເຮົາກໍຊິໄດ້ພາບ 360 ອົງສາເລີຍເນາະ ເພາະວ່າເຮົາຢູ່ຂ້າງບົນ. <laughs> ແຕ່ທີ່ແນ່ໆກໍຄືແບບຕ້ອງໄວເດ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. <laughs> ນັ່ງເຮືອມາພັກໜຶ່ງເນາະ ເຮົາກໍຊິໄດ້ລອດໃຕ້ສະພານອັນນີ້ ສະພານອີ່ຫຍັງ ສະພານປົກເກ້າເນາະ. ໂອ້ຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຄັກອີ່ຫຼີພຸ້ນ ພຸ້ນ. ໂອ້ ບັນຍາກາດມາເດີນີ້ ເຮືອຜ່ານໄປຜ່ານມາ ເຮົາກໍໂບກມືໃຫ້ກັນນີ້. <laughs> ໂອ້ ຄັກອີ່ຫຼີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ມາເດີ ມາເດີ ລອດສະພານໂຕນັ້ນ ແລ້ວກໍມາລອດສະພານໂຕນີ້ບາດນີ້ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສະພານທີສອງເນາະ. ໂອ້.
ไป
หลังจากหั้นเฮาก็มาฮอดวัดอรุณเนาะพ่อแม่พี่น้อง เป้าหมายหลักเป้าหมายที่สองต่อจาก Icon Siam เนาะก็คือวัดอรุณเนาะพ่อแม่พี่น้อง เป็นวัดที่สวยสดงดงามเนาะใจกลางเมืองกรุงเนาะริมแม่น้ำเจ้าพระยา และก็เป็นวัดที่นักท่องเที่ยวนิยมพากันมาเนาะเช็คอินมาถ่ายรูปใส่ชุดไทยงามๆถ่ายรูปเนาะพ่อแม่พี่น้องมาเด้อเพื่อนๆมาเด้อมาถ่ายรูปนำกัน
โอ้ฮอดวัดแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง วัดอรุณ โอ้อยากมานานแล้ววัดนี่ มันแบบอลังการนะผม พูด วัด แบบนักท่องเที่ยวหลายเนาะเขามาใส่ชุดไทยอ่ะ ชุดไทยแล้วมาถ่ายรูปเด้ คนจีนเนาะส่วนหลายคนจีนเนาะบ่าวเจมส์ เนาะ คนจีนหลายเนาะ
แม่น ส่วนมากคนต่างชาติ
ต่างชาติ
หลายๆสัญชาติอะที่เพิ่นแบบเข้ามาเที่ยวอยู่ในวัด เพราะว่าวัดนี้ก็เป็น วัดที่ เก่าแก่และยาวนานมาประเทศไทย
โอ้อันนี้บ่อันนี้บ่ฮู้เด้อนี่
สมัยตั้งแต่โบราณโบราณ
แต่เรื่องประวัติบ่ต้องเว้าถึงข่อยบ่ฮู้ดอก <laughs> แต่ว่า บริเวณวัดกันนี่แหละ โอ้ มาฮอดแล้วแต่ขึ้นบ่ได้บ่บ่าวจิม ขึ้นบ่ได้บ่
เพิ่นปิดอ่ะ
เพิ่นปิดเนาะ
เพิ่นปิด
เพิ่นบ่ให้ขึ้นเด้อนี่โอ้เสียดายดิ อยากขึ้นเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แนวใดเฮา ถ่ายแถวบริเวณนี้แล้ว
แม่น
บ่ได้ก็ได้ก็ซ้ำมาฮอดแหล้วเนาะ <laughs> บ่ได้ซ้ำมาฮอดแล้วมาฮอดแล้วล่ะ เข้ามาแล้ว เอ๊ะ ถ่ายบรรยากาศแถวนี้แล้วสั่น โอ้ยามแลง ถ้ามาเนี่ยมาช่วงนี้ จักโมงบ่เจมส์ ซ้ำนี่เนาะ
บ่
4 โมงเนาะข้าสิขึ้นนั่น
มา3 โมง
3 โมงเนาะ3 โมง3 โมง 4 โมงแต่ว่า จักโมงแล้วตอนนี้
6 โมง
6 โมงแล้ว อ๋อแต่ก็บรรยากาศดีเลย6 โมง 5 โมง โอเคสำนี้ละจักเขาสิไปไสต่อบัดนี้บ่เจมไปไส เขาสิไปไสต่อ
เราน่าจะไป สะพานพุทธ
บ้านพุทธบ่ ไปสั่น
เพราะว่ามันมีตลาดเนี่ยเราสิไปย่างดิ
เด้ซ้ำนะ เพื่อไปฮอดพุ่นละจังสิแวบไปอีกทีเนาะ เอาก็สิไปสะพานพุทธต่อเด้อบัดนี้ ອ້າວ ຫຼັງຈາກຫັ້ນເຮົາກໍຊິນັ່ງເຮືອໄປສະພານພຸດຕໍ່ອີກແລ້ວ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. <laughs> ໂອ້ຍ ໄປເບິດມື້ເນາະມື້ນີ້ ເອົາໃຫ້ຄຸ້ມເນາະ. ໂອ້ ໄດ້ມາແລ້ວ. ອ້າວ
ປາດ ໄປເບິດມື້ ມາຮອດຈົນໄດ້ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ແມ່ນບໍ່ບ່າວເຈມນີ້? ຖາມບ່າວເຈມແລ້ວແມ່ນບໍ່? ສະພານພຸດບໍ່ນີ້?
ແມ່ນ ແມ່ນບໍ່? ສະພານພຸດເດ້
ສະພານພຸດບໍ່? ໂອ້ ຕ້ອງຖາມຜູ້ບ່າວກຸງເທບເດີ ບໍ່ຮູ້ນຳເດ້ນີ້. ບ້ານນອກ ບ້ານນອກເຂົ້າກຸງ ໄປ ແລ້ວແຕ່ບ່າວເຈມຊິພາໄປດອກນີ້ ເພິ່ນພາມາເນາະ. ໂອ້ ມາຮອດມາເຖິງແລ້ວເດີນີ້.
ແວັບມາອີກທີກໍຈົນຮອດສະພານພຸດເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ ມາຮອດກໍຈົນຄ່ຳຈົນມືດ. <laughs> ບັນຍາກາດກາງຄືນກໍງາມ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງນີ້ ເບິ່ງເຂົາລ່ອງເຮືອມານີ້ກໍໄຟແສງສີ. ສະພານພຸດນີ້ກໍເປັນອີກແລນມາກແລນມາກໜຶ່ງເນາະ ທີ່ຄົນລາວທີ່ມາເຮັດງານຢູ່ໄທກໍມັກມາເຊັກອອກເຊັກອິນ ມາຖ່າຍຮູບ ມາເລາະ ມາຫຼິ້ນແຖວນີ້ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຄັນໝູ່ເພື່ອນຄົນໃດທີ່ເລື່ອນມາເຫັນຄລິບນີ້ ແລ້ວກໍເຄີຍມາສະພານພຸດເນາະ ກໍຝາກຄອມເມັນໄວ້ແດ່ເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ຂ້ອຍຫາກໍມາຄັ້ງແລກ. <laughs> ບັນຍາກາດຍາມກາງຄືນເນາະ ໂອ້ ຄົນກໍຊິມັກມານັ່ງຫຼິ້ນແຖວນີ້ ໂດຍສະເພາະໄວລຸ້ນເນາະ ຜູ້ແສກຜູ້ສາວ <laughs> ຜູ້ບ່າວ ເຫັນຜູ້ສາວແລ້ວກໍຢາກຫຍອກເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ <laughs> ແຕ່ກໍບໍ່ກ້າດອກ ຢ້ານເຂົາມາກັບຜູ້ບ່າວເນາະ. <laughs> ຫຼັງຈາກນັ້ນບ່າວເຈມກໍພາມາເລາະຕະຫຼາດເນາະ ສົງໄສເພິ່ນຫິວເຂົ້າ ໄປເບິດມື້. <laughs> ຄລິບນີ້ກໍຄືຊິຈົບແຕ່ສ່ຳນີ້ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຝາກແດ່ເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງວ່າຄລິບໜ້າເຮົາຊິໄປໃສເນາະ EP ໜ້ານີ້ເຮົາຊິໄປທ່ຽວໃສ ຖ່າຍໃສເນາະ ຝາກຕິດຕາມພວກເຮົາແດ່ເດີ. ຂອບຄຸນຄັບ ສະບາຍດີ.